สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีคิดหวยสูตรสามเหลี่ยมนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรแค่บวกเท่านั้นเอง อย่างเช่นงวดที่แล้ว หวยข้างบนออก 460 ข้างล่างออก 53 นะคะ ก็นำมาบวกกันได้ 513 ก็ตั้งสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะ ใส่ 5 เข้าไปข้างบน ข้างล่าง 1 นะคะ 3 แล้วก็นำ5 3 บวกกันได้ 8 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 8 ได้ 14 ก็เอาหลัก 10 นะคะ คือ 4 แล้วก็ 1 บวก 3 ได้ 4 นะคะ หวยสูตรงวดนี้ก็คือหวยประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ส่วนมากเด่นล่างก็จะเป็นนี่เลยนะคะ 8 3 นะคะ ก็คือข้างล่างนะคะ 6 4 ก็คือข้างบน แต่ถ้ากันพลาดเราก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนนะคะ เพื่อความชัวร์ แต่แบบนี้แม่นมาแล้ว 3 งวดติดๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รวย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 วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ